ฉันน่ะ ก็แต่งงานกับพี่ไทยมาหลายปีแล้วนะ แต่ทำไมยังไม่มีลูกสักทีก็ไม่รู้อะแก
บี มันจะไปยากอะไร แกก็ไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงสิ
หนูอยากไปอยู่กับน้าไหม
อยากค่ะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เธอเชื่อฉันเถอะนะ ฉันให้เด็กคนนี้ได้จริงๆ เธอไว้ใจฉันได้นะ ฉันไม่กีดกันเธอด้วย ถ้าเธออยากไปหาลูกอะ เธอไปหาได้เลยนะ เด็กมันจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ เออพี่ไทย บีว่าเราก็แต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะพี่ ทำไมยังไม่มีลูกสักทีล่ะ ฮ่องกงอ่ะก็ไปมาแล้ว ไหนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนาไง ยังไม่เห็นมีลูกสักทีเลยอ่ะ บีอยากมีลูกแล้วพี่ไทย
เอานะ เดี๋ยวถ้าเขาจะมาเขาก็มาเองแหละ เราสองคนก็ไปตรวจสุขภาพมาแล้วนะปกติดีทุกอย่างนี่ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละเชื่อพี่นะครับ
แต่ว่าพี่ไทยบีอยากมีลูกแล้ว บีอยากมีลูกผู้หญิง จะได้แต่งตัวสวยๆให้ลูก แล้วพี่ไทยอยากมีลูกผู้หญิงหรือว่าผู้ชายล่ะคะ
อืม ถ้าเป็นพี่นะครับ จะผู้ชายผู้หญิงพี่ก็ได้หมดนะครับถ้าเป็นลูกเราสองคน
อืมน่ารัก <laughs>
เอ้า มันจะ9:30แล้วนี่ เรานัดไกด์ไว้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยจริงด้วย งั้นไปกันเลยไหมคะ
ไปไปกันครับ
ไป ไกด์
อ้าวบี พี่ไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ งั้นพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อครับห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะพี่ไทย
ขอบคุณครับ
นี่ แก
ว่าไงแก
ฉันน่ะ ก็แต่งงานกับพี่ไทยมาหลายปีแล้วนะ แต่ทำไมยังไม่มีลูกสักทีก็ไม่รู้อะแก
แก พี่ไทยเป็นหมันหรือเปล่าวะ
จะบ้าเหรอแก เราสองคนเพิ่งไปตรวจสุขภาพมา ฉันน่ะทำทุกวิถีทางแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักทีอะแกช่วยฉันหน่อยสิ
บี มันจะไปยากอะไร แกก็ไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงสิ ท้องไม่ต้องท้อง ไม่ต้องเจ็บตัวตอนคลอดอีก
อืม เอ้ยความคิดแกดีว่ะ เฮ้ยแต่ว่า
ใช่ไหม
ใครเขาจะเอาลูกให้ฉันเลี้ยงล่ะไม่มีใครยกลูกให้ฉันเลี้ยงง่ายๆหรอกมั้งแก
แก ดูเด็กนั่นสิ
ไป เดี๋ยวเราไปเก็บบ้านต่อไปกันดีกว่าลูก เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อนนะหนูไม่ต้องถือหรอก เดี๋ยวแม่ถือให้เอง พักใต้ต้นไม้นี่ก่อนนะลูก
ค่ะ แม่คะ
จ๋า
หนูหิวมากเลยค่ะแม่
โหผักบุ้งลูก หนูอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวแม่หาอะไรให้หนูกิน
เธอ
เออ หนู หนูหิวข้าวไหมลูกโอ้ยดูสิ โอ้ย
อุ๊ยน่ารักจังเลยเนาะ
อุ้ยหนูหิวข้าวใช่ไหม
ค่ะ
เอาไหมลูกนะให้
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผักบุ้งลูก
ไม่เป็นไร
ไปเอา
ไม่เป็นไรเธอ
หนู หนูอยากกินของอร่อยอร่อยไหมลูก
อยากค่ะ
แล้วดูเสื้อผ้าสิเก่ามากเลยหนูอยากได้เสื้อผ้าใหม่ไหมลูก
อยากค่ะ
หนู อยากไปอยู่กับน้าไหม
อยากค่ะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะผักบุ้งอย่าไปนะลูก
นี่ แล้วทำไมเธอถึงปล่อยลูกให้หิวขนาดนี้ล่ะ ดูสิเด็กมันหิวนะนั่นน่ะ
เออ คือ คือฉันจนนะจ๊ะ ฉันไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน ลำพังอ่ะตัวฉันอด ฉันก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ สงสารแต่ลูกฉัน
แล้ว นี่แดดร้อนขนาดเนี้ย เธอพาลูกมากระเตงเก็บของเก่าไปขายเนี่ยนะ เธอไม่สงสารลูกเหรอ แล้ว เด็กไม่ไปโรงเรียนเหรอ ฉันรู้นะว่าเธอรักลูกของเธออะ แต่ถ้าเธอรักลูกของเธอจริงอะ เธอต้องอยากเห็นเด็กมีอนาคตที่ดีใช่ไหม ฉันให้ได้นะ ถ้าฉัน ได้ลูกของเธอไปอ่ะ ฉันจะดูแลอย่างดีเลย จะส่งแกเรียนหนังสือสูงๆ จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แก จะทำทุกอย่างเลยให้แกสุขสบาย เด็กมันจะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ไง
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ผักบุ้งอยู่กับแม่นะลูก
เธอเชื่อเขาเถอะเพื่อนฉันอะเขาเลี้ยงเด็กคนนี้ได้
เธอเชื่อฉันนะ หรือว่าเธออยากไปดูบ้านของฉันก่อนไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปดูไหมลูกบ้านนะเขามีสระว่ายน้ำด้วยนะ
แม่มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
หนูอยากเล่นไหมลูก
อยากเล่นมากเลยค่ะ
นะมีห่วงยางมีชุดว่ายน้ำด้วยนะ
โอ้หนูอยากเล่นนะแม่
แล้วก็มีชุดว่ายน้ำสวยๆให้หนูใส่ด้วยนะ
จริงเหรอ
เธอเห็นไหม ว่าเด็กเขาต้องการสิ่งที่เพรียบพร้อมนะ เธอเชื่อฉันเถอะนะ ฉันให้เด็กคนนี้ได้จริงๆ เธอไว้ใจฉันได้นะ ฉันไม่กีดกันเธอด้วย ถ้าเธออยากไปหาลูกอ่ะ เธอไปหาได้เลยนะ
ฉันไปได้จริงๆใช่ไหมจ๊ะ
ไปได้ เธอเชื่อฉันนะ แม่ก็คือแม่ ฉันไม่กีดกันแม่เด็กหรอก เธอเชื่อฉันนะ เด็กมันจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ นะลูกนะ
เด็กจะได้เรียนสูงๆเธอ
ได้ไหมคะแม่
นะเธอนะ ให้เด็กไปอยู่กับฉันเถอะนะ
ก็ได้ค่ะ ผักบุ้ง
ค่ะแม่
หนูไปอยู่กับน้าเขาอะ น้าเขาให้หนูทำอะไร หนูก็ทำตามที่น้าเขาบอกนะลูก
ค่ะ
แม่ มันไม่ดีเองที่เกิดมาจน ไม่มีเงิน จะส่งเสียหนูเรียน อะไรที่หนูอยากกินที่หนูอยากได้ แม่ก็ไม่มีให้ แม่ขอโทษจริงๆนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
เอาเถอะนะเธอลุกขึ้นเถอะ เธอไม่ต้องเสียใจนะ เธอควรจะดีใจด้วยซ้ำนะที่ลูกมีอนาคตที่ดีอ่ะ
หนูอยู่กับน้าเขาอะ อยู่ให้เขารัก ให้เขาเมตตานะลูก แล้วแม่จะไปหาหนูบ่อยๆนะ
ค่ะแม่
คุณคะ ฉันฝากลูกฉันด้วยนะ เมตตาแกด้วยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคุณ ฉันจะรักแกเหมือนลูกในไส้เลยแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลุกขึ้นลุกขึ้น เธอไม่ต้องร้อง เธอควรจะดีใจด้วยซ้ำนะ
หนู
ไป
ไปอยู่กับน้านะลูกนะ
บ๊ายบายค่ะแม่
เธอไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเธออยากไปหาลูกอ่ะ เธอไปหาได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมากจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
ถ้า pakbung ทำอะไรผิดอ่ะคุณให้อภัย pakbung นะคุณ คุณอย่าถือโทษโกรธ pakbung นะ ฉันขอนะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะดูแลเด็กคนนี้เหมือนลูกในไส้เอง
ฝาก pakbung ด้วยนะคุณฉันขอบคุณคุณมาก
พอเถอะพอเถอะ งั้นฉันไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ผักบุ้งลูกแม่ ผักบุ้ง
ไปไหนกันเนี่ย เข้าน้ำแป๊บเดียวเอง เอาบี
เอาพี่ไทย
ไปไหนมาเนี่ยพี่ตามหาตั้งนานน่ะ
เออ คือ
เอ้าเด็กที่ไหนมาเนี่ยหน้าตามอมแมมเชียว
ก็ลูกบีไงล่ะพี่ไทย ลูกบี
ลูกบี
เออคือว่าพี่ไทยบีเห็นเด็กคนเนี้ยน่าสงสารมากเลยนะที่บ้านเขาอะก็ยากจนเขาเดินแถวข้างถนนน่ะบีเลยอดสงสารไม่ได้ก็เลยรับเขามาเลี้ยงเป็นลูกนะพี่ไทย
อืมบี
พี่ไทย เด็กเขามาอยู่กับเราแล้วอะบีอะจะเลี้ยงเขาให้ดีเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลยนะ
แต่บี
นะพี่ไทย นะพี่ไทยก็รู้ว่าบีอะอยากมีลูกผู้หญิงขนาดไหน
อืม อ่ะ ก็ได้ตามใจบีแล้วกัน ป่ะเดี๋ยวจะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ผ้าใหม่เฮ้ยไปกัน
ไป
ไป
ไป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 
ซื้อเสื้อผ้าใหม่
อ๋อพี่ไทย
ว่าไงจ๊ะ
มานั่งนี่ก่อนพี่
โอ้ย
ทำงานเหนื่อยไหม
เพื่อพวกหนูอ่ะพี่ทำได้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
น่ารักตลอดเลย
เออแล้วผักบุ้งล่ะอยู่บ้านเป็นไงบ้างแกดื้อไหม
อืม ไม่ดื้อหรอกจ้ะพี่น่าจะ นอนดูหนังอยู่ข้างบนน่ะ
อืม
เออพี่ไทย
ครับ
บีมีอะไรจะบอกพี่ไทยด้วยแหละ
อะไรหรอ
เออ คือ บีท้อง
บีพูดใหม่ดิ
บีตั้งท้องลูกของเราแล้วพี่ไทย
จริงเหรอ เฮ้ย พี่ดีใจจังเลยครับ
บีก็ดีใจสุดๆไปเลยพี่ไทย
นี่พี่จะมีโลกอีกคนแล้วใช่ไหมครับ ผักบุ้งลูก ผักบุ้ง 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 มาหาแม่แล้ว
ค่ะพ่อ ว่าไงคะพ่อว่าไงคะแม่
ผักบุ้ง หนูจะมีน้องแล้วนะ
เหรอคะ
ใช่น้องหนูอ่ะอยู่ในท้องคุณแม่นี่ไงลองมือจับดูสิ
อืมค่ะ
หนูดีใจไหม
ดีใจค่ะ
มานี่แล้วมา ดีใจยังเลย
แก เขาบอกว่า ถ้าคนที่มีลูกยากอ่ะ ต้องเอาเด็กมาเลี้ยงเว้ย แล้วลูกอิจฉามันจะมาเกิด ทีนี้ล่ะแก ท้องก็ไม่ต้องท้องไม่ต้องเจ็บตัวคลอดอีก เงินเป็นแสนก็ไม่ต้องเสียไปทำกิฟต์นะแก แกเชื่อฉัน
บีเดี๋ยวพี่จะไปทำงานก่อนนะ
จ้าพี่
ผักบุ้งเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานก่อนนะลูก
ค่ะพ่อรีบไปรีบมานะคะ
ผักบุ้งเป็นไรเหรอลูกทำไมไม่ค่อยสดชื่นเลยตั้งแต่หนูมีน้องเนี่ย
อ๋อคือว่าหนูไม่เป็นไรค่ะ
เออพี่ไทย พี่ไทยรีบไปทำงานเถอะจ้าเดี๋ยวสายนะ เดี๋ยวบีคุยกับลูกเอง น่าพี่ไปทำงานเถอะ
จ้ะ
จ้า
งั้นไปก่อนนะ
รีบกลับมานะ นี่ แกคิดจะฟ้องพ่อเหรอ นี่แกคงลืมไปแล้วสินะ ว่าแกไม่ใช่ลูกของเราสองคนนะ พ่อคงเข้าข้างแกแหละ ไป ไปซักผ้าอ้อมให้น้องหลังบ้านนู่น ก็ถูพื้นด้วยนะ แล้วถ้าไม่เสร็จอะ ไม่ต้องกินข้าว เข้าใจไหม ไปสิ อืม จ้าลูกเอา กวาดดีๆสิผักบุ้งใต้ตู้นั่นน่ะกวาดให้สะอาดด้วย กวาดเสร็จแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดพื้นด้วย ทำให้สะอาดล่ะ ไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าวนะ เนี่ยกวาดเข้าไปสิผักบุ้ง
เฮ้ย ตีเด็กเลยเหรอ ยีบีหน้าตาก็สวย ไม่น่าใจยักษ์ใจมารขนาดนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ย แต่เขาอาจจะ แค่สั่งสอนลูกเขาก็ได้มั้ง
เออบี พี่ว่าตัวผักบุ้งอ่ะ ดูผอมไปนะ ลองพาแกไปหาหมอบ้างไหม เออหรือไม่ก็พาไปหาพวกหมอพัฒนาการเด็กดูอ่ะ เนี่ยดูสิ ข้าวหอมอ่ะตัวจะโตเท่าตัวผักบุ้งแล้วนะ
พี่ไทย บีถามหมอมาแล้วพี่ เห็นหมอเขาบอกว่า มันเป็นวัยกำลังซนอะเด็กมันไม่ค่อยอยากอาหารหรอกเบื่ออาหารอะไรพวกนี้แหละพี่ อืม
อืม หรือเอางี้ หาพวกอาหารเสริมบำรุงลูกดีไหม นี่บี เราต้องดูแลลูกดีๆนะ อย่าให้ลูกคิดว่า เขามีน้องแล้วอ่ะ เขาจะขาดความรักจากเรา
จ้าจ้าจ้าพี่ไทยเดี๋ยวเรื่องเนี้ยบีจัดการเองบีว่า พี่รีบไปทำงานดีกว่านะเดี๋ยวจะสาย น่านะไม่ต้องเป็นห่วงไปทำงานเถอะจ้า
จ้ะงั้นพี่ไปแล้วนะ
จ้า รีบกลับมาพี่
แม่คะ คุณแม่
อะไร
คือ หนู ขอกินข้าวหน่อยได้ไหมคะ
ทำงานเสร็จแล้วเหรอ ทำงานยังไม่เสร็จนี่จะขอกินข้าวได้ยังไง ไปทำงานให้เสร็จเลยนะ ไป
พี่ผักบุ้งพี่ผักบุ้งหิวเหรอคะ ค่ะ พี่ผักบุ้งกินขนมปังไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะข้าวหอม
ข้าวหอม ผักบุ้ง มันนี่เลยนะ มันนี่นี่มานี่เลยนะ แกใช้น้องทำงาน แล้วแกมานั่งกินขนมเนี่ยนะ
เปล่าค่ะ คือหนู
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่หนู
สังคมสงเคราะห์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้น้องทำงานนะคะ
ค่ะ พอดีฉันจะแจ้งเรื่องอะค่ะ
หนูพูดจริงๆนะคะหนู พี่ผักบุ้งไม่ได้ใช้หนูทำงานค่ะ หนูอยากช่วยเอง
ข้าวหอม ขึ้นไปทำการบ้านข้างบนเลยลูกไป
พี่บุ้ง
ข้าวหอม
ไม่เป็นไรนะข้าวหอมพี่ไม่เป็นไร ข้าวหอมขึ้นไปทำการบ้านบนห้องเลยนะ พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอานมขึ้นไปให้ค่ะ หนูขอโทษนะคะแม่ค่ะหนูขอโทษ หนูไม่ได้ทำนะคะแม่
โอ้ ที่ทุกวันนี้ ทำงานบ้านช้า เป็นเพราะว่าแกเกลียดงานให้น้องทำใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะแม่
หยุด ดีละ วันนี้ ฉันจะลงโทษแก ให้แกหลาบจำไปเลยรอฉันอยู่ตรงนี้นะ
แม่
แกรอฉันอยู่ตรงนี้
ผักบุ้ง
แม่
แกเจอแน่
แม่หนูขอโทษ
นี่หยุดนะ
นี่แกเป็นใคร เข้าบ้านฉันมาได้ยังไง
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ มีคนโทรแจ้งว่าที่เนี่ย ทารุณกรรมเด็ก คุณใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะ เชิญคุณไปโรงพักกับฉันได้เลย
นี่มันลูกของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้
ลูกคุณงั้นเหรอ ทำไมคุณทำกับเด็กแบบนี้ล่ะ
แม่
บี ทำไมคุณทำแบบนี้
พี่ไทยบีไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่ พี่ไทย
ที่คุณบอกว่าลูกอ่ะไม่โตสักที ไม่ใช่เพราะเบื่ออาหาร แต่เพราะว่าคุณอ่ะไม่ยอมให้ลูก กินข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่ไทย พี่ไทยพี่ไทยฟังบีก่อนนะพี่ไทยพี่ไทย พี่ไทย
บี คุณทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง
พี่ไทย
คุณครับ ช่วยพาผู้หญิงคนนี้ ออกจากบ้านผมไปเลยครับ
พี่ไทย พี่ไทยฟังบีก่อนนะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
พี่ไทย
ผักบุ้งลูกอยู่กับพ่อนะ
พี่ไทย พี่ไทย
เชิญเลยครับ
พี่ไทยฟังบีก่อนพี่ไทย
คุณพ่อพี่ผักบุ้ง
ไม่เป็นไรแล้วนะครับ พ่อขอโทษ ที่พ่อดูแลพวกหนูสองคนไม่ดี ต่อไปนี้พ่อสัญญานะ ว่าพ่ออ่ะ จะดูแลพวกหนูสองคนเอง
คุณพ่อคะ
ครับว่าไงครับลูก
หนูอยากกลับไปหาแม่กีวี่อะค่ะ
ได้นะ งั้น เอางี้ไหม เดี๋ยวเราอ่ะไปตามหาแม่กิวีกัน
ค่ะ หนูรักพ่อที่สุดเลย หนูก็รักพ่อ ไปทำ เห็นที่เบาที่สุดคนนั้นชนะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งลูก มาดูสิใครมา
พ่อคะ
ผักบุ้ง
แม่ พ่อ แม่
เฮ้ยคุณไม่ต้องนั่งข้างล่างก็ได้ครับเชิญคุณนั่งข้างบนเลยครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แม่
เอางี้นะครับคุณกิวี่ผมจะให้เงินเดือนคุณด้วยเดือนละ15,000แล้วคุณอ่ะก็มาดูแลผักบุ้งกับข้าวหอมที่นี่เลยดีไหมครับ
ให้เงินเดือนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่ต้องไหว้แล้วครับ ผักบุ้งลูก ไปกอดแม่สิ
แม่
ผักบุ้ง
หนูขอไปกอดแม่พี่ผักบุ้งได้ไหมคะ
ได้สิครับ
โอ๊ยพี่เหมือนไม่ช่วยอะไรเลยพี่ช่วยหนูหน่อยดิ พี่ไม่ช่วยหนูอ่ะ ห่วงยางกระโดดโอ๊ยไม่ให้กระโดด โอเคเข้าใจ มันไม่ช่วยจริงๆไม่ใช่ ไม่ต้องนั่ง โอ้โห
ผักบุ้งข้าวหอม
คุณแม่
ดูสิแม่มีอะไรมาให้หนูด้วย
อะไรเหรอคะ
กินไหมคะขนม
กินค่ะ
ก่อนกินขนมต้องทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องล้างมือค่ะ
แม่ก็จะบอก
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จอ่ะเดี๋ยวค่อยมากินขนมกับแม่นะ
ค่ะ
อ้าวเล่นกันดีๆลูก
เจ้าหนาว แม่ขออันนี้คืนได้ไหมอ่ะดูดิเหี่ยวหมดเลยไปไปเอาฝั่งนู้นเลย